สวัสดีครับ วันนี้อร่อยสุดซอยขอพาคุณผู้ชมครับมากันที่ร้านอาหารสัญชาติเวียดนาม ชื่อดังย่านปากเกร็ด ร้านแหนมเนืองคุณน้อยครับ บอกเลยนะครับว่าร้านอาหารเวียดนามเจ้านี้เรียกได้ว่าขึ้นชื่อเข้าขั้นว่าเป็นตำนานของย่านนี้ เพราะรสชาติที่สุดแสนอร่อยของอาหารบวกกับราคาที่บอกเลยว่าถูกมาก อร่อยติดปากและติดใจราคาแบบนี้ก็จะมีลูกค้ามาแวะเวียนจนหัวกระไดร้านไม่แห้งกันเลยทีเดียวครับ ถัดมาในส่วนของเมนูก็มีให้เลือกสรรกินกันอย่างหลากหลายครับ แต่ที่ขึ้นชื่อของร้านนี้เลยคงหนีไม่พ้นกับแหนมเนืองครับ พี่เขาจัดหมูคำใหญ่ๆ ชนิดเรียกได้ว่าจัดได้เต็มปากเต็มคำและเต็มรสชาติกันดีจริงๆครับ
ค่ะ ชื่อกวางนะคะ จากร้านแหนมเนืองคุณน้อยอะค่ะ คือคุณแม่เขาเปิดขายมาตั้งแต่ประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว หนูเพิ่งเข้ามาช่วยจริงๆจังๆคือเมื่อสามปีที่แล้วอะเมนูเด็ดใช่ป่ะคะก็จะเป็นแหนมเนืองค่ะ กุ้งกระเบื้อง แล้วก็เส้นหมี่หมูย่างก๋วยจั๊บ ก็ถ้าเกิดใครนะคะชอบอาหารรักสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะมาทานที่ร้านได้ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงค่ะ ปิดครัวปิดสองทุ่มครึ่งแล้วก็ร้านจะปิดสามทุ่มหยุดวันจันทร์นะคะที่ตั้งร้านนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัฒนพฤกษาค่ะ ถนนภูมิเวศถ้าไปเที่ยวเกาะเกร็ดก็แวะมาทานที่ร้านได้ ราคาค่อนข้างย่อมเยา
ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่ง อร่อยจนพลาดไม่ได้แบบนี้ต้องแปะสติ๊กเกอร์ประกาศให้โลกรู้ทั่วปัตตภีไปเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนอยากลองแวะมาชิมร้านอาหารแหนมเนืองคุณน้อยตาม location นี้มาได้เลยนะครับ คราวหน้าครับอร่อยสุดซอยจะพาไปอร่อยสุดๆ สุดซอยที่ไหน ติดตามกันได้ที่เพจกับข้าววันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง